ยาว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 โอ้โหดอกนี้432สวยกีตาร์มา ยังไหลต่อเนื่องนะท่านผู้ชมโอเครู้เรื่องกระเบื้องเครือสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจมี่พารวยดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้า ครับสวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจหมีพารวยกับเกม Y Benito นะคะวันนี้มาด้วยงบประมาณ100 บาทนะจ๊ะแม่มาถึงก็เปิดเทอร์โบเธอใจไปเลย1แมตช์นะจ๊ะจะมาลอง bet วัดใจที่ bet 10หมุนนะคะ สัก10รอบมาดูกันว่าจะหมูหรือจะปาปริก้าหรือว่าคอนแด มา10มาแล้วสวยไหลไปไหลปุยลุยไป อย่างนี้ดิคิวมาสวย10ไรต่อนะคะวายลงมาแล้วโอ้โหครึ่งแผงดอกนี้573มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่น้องอยากได้ใครอยากเล่นค่ายเดียวกับเจมี่นะจ๊ะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้าจัดมา607 บาทบึมบัมซัมเบ้ตั้งแต่ดอกที่2นะท่านผู้ชม มาดูกันว่า10หมุนเนี่ยเราจะฟันไปเท่าไหร่นะคะบอกเลยว่าวันนี้เล่นตามเปอร์เซ็นต์แตกของกลุ่มคือเขาโคตรสวยเขาโคตรดี ดอกนี้มาอีก228จะถึงพันไหมหนอจะถึงพันไหมหนอ scatter เอ้ยมาแล้ว scatter scat ใจนะจ๊ะ ไป12รอบหมุน12รอบหมุน อย่าเบดับดับดูอย่าเบดับดับเจอย่าอย่าอย่า เอดอกเดียว147ยังไงอะไรต่อเนื่องไป24เจมาดอกนี้สวยงามพระราม8เอมาบึมบัมเข้าไปบึมบัมเข้าไป สำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจ๊หมีพารวยนะจ๊ะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้า จัดมา555นะคะโอ้โหสวยงามมากแม่พกมา100นะจ๊ะกำไรหน่อๆ 1,300 แล้วเด้อไปจะเหยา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 ะ โหสวยคิวมาดอกนี้นะคะไหลต่อเนื่องไปโอเครู้เรื่องจัดมา264นะคะยังเหลืออีก10หมุนนะท่านผู้ชมเข้า scatter scat ใจนะจ๊ะวันนี้ก็คือสวยงามมากแม่โอ้โหดอกนี้156ไหลต่อเนื่องไหมเจมาดอกนี้ โอเค ชาชา มาสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจมี่ด้วยเด้อเลย ยาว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 โอ้โหดอกนี้432สวยกีตาร์มา ยังไหลต่อเนื่องนะท่านผู้ชมโอเครู้เรื่องกระเบื้องเครือสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจมี่พารวยดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้า เหลืออีก3หมุนสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะกำไรมาแล้ว 2,600 บาท ไม่เข้าแล้วหรือไม่เข้าแล้วหรือโอ้โห จัดไปนะคะท่านผู้ชม12รอบหมุนได้มา 1,869 บาทนะคะ scatter จะลงอีกแล้วโอ้โหมันอะไรเนี่ย เขาโคตรดี วันนี้เขา scatter scat ใจโคตรดี12หมุนไป จัดไปไหลๆ ไหลต่อเนื่องกันไป กับ bet 10นะวันนี้ โอ้โห พอได้ค่าข้าวอยู่เด้อ7หมุนสุดท้ายนะคะเอมาดอกนี้สวย คู่ดอกนี้200ยังไงคิวมา จัดไปนะคะ มา360 6หมุนแล้วเด้อ หาหมุนสุดท้ายนะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่เข้าแล้วเด้อ เหมือนแบบว่ามันแตกแค่นิดหน่อยนะคะ77 บาทมา10มา ไหลต่อเนื่องไปเจมา เอมาดอกนี้ scatter scat ใจลงอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห จัดมา252 บาทเข้า scatter scat ใจเพิ่มเข้าไปอีกปัดโทเอ้ย อะไรมันจะโหดขนาดนั้น พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะท่านผู้ชม เข้าเบิ้ล3รอบวันนี้คือดีมากเลยอะแม่ สำหรับใครที่อยากเล่นใครเดี๋ยวเจมีนะจ๊ะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย โอ้โห scatter ใน scatter ใน scatter ใน scatter จะจบเมื่อไหร่วันนี้นะคะท่านผู้ชมจะไปหยุดที่ตรงไหนนะคะเรามาดูกันเด้อ โอ้โหสวยงามดอกนี้72 บาทคิวมา ไหลไป ไปไป จัดมาอีก298 บาทเด้อสู อย่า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 7หมุนสุดท้ายนะคะจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหไม่ค่อยขลายแล้วมาดอกนี้630ไหลต่อไป จัดมา658 บาทยังไงก่อน5หมุนสุดท้ายแล้วนะคะมาดูกันเจมา10มา ไหลๆไปเลยจ้าโอ้โหนึกว่าเอจะลงอีกสักนิดนึง พกมา100 บาทนะคะกำไรเกินครึ่งหมื่นไปแล้วนะวันนี้พอแล้วเด้อออกไปก็คือต้องพอแล้วเด้อ มา หมุนสุดท้ายนะคะ และหมุนสุดท้ายนะท่านผู้ชม โอ้โห เคมาดอกนี้สวย เจมาพอแล้วจ้ะ ต้องอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม จัดไป 2,763 บาทพอแล้วเด้อวันนี้นะคะเจ๊หมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย